ไม่ใช่ตา
อืมต้องให้พ่อเปี้ยซะได้เลยนี่ เออนั่นดูดูตัวทัศน์น่ะดูเห็นไหมน่ะดูตัวทัศน์เห็นไหม เป็นไงโดนพ่อเปี้ยตูดสองทีสามทีเป็นไง แหมไม่เจ็บปะดิถ้าไม่กลัวเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องแล้วไม่เจ็บปะดิถ้าไม่กลัวเนี่ย หืมไปไปนอนนอนตรงนี้นั่งตรงนี้กับพ่อมานั่งตรงนี้เร็ว นั่งเร็ว ไปนั่งลง อืม พอแล้ว ดื้อ เล่นทั้งวันไง อืม พอละพอละลูกพอละ เออพอละเออไป
ขี่สเก็ตบอร์ด
ไปไปนั่งตรงโน้นไป มานั่งทับพ่อทำไมเนี่ย ให้พ่อกอดก็ได้ กอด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 อืม อืมอ่ะทีนี้ไป ไปทีนี้ไปพอละไป ต่อไปมานั่งตรงนี้ทีนี้พอแล้วพ่อกอดแล้วเออโอเคโอเคพอแล้วหอมแค่นี้พอ
อยู่ป้ายไหนอ่ะไอ้คันเฟซมันอยู่ป้ายไหน
อืม สมชายพอละ พอละเดี๋ยวพ่อเปี้ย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 พูดไม่รู้เรื่องพ่อเปี้ยไม่ต้องมาปัดมือพ่อเลย เนี่ยกลัวโดนตีมาปัดมือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่
บ้านเลขที่สิบเก้าไหนวะ
นี่นี่นี่พูดไม่รู้เรื่องมาเปี้ยเปี้ย เนี่ยเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่อง
ใครวะ
เดี๋ยวพ่อเปี้ยตูดพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยว พูดไม่รู้เรื่อง
เก้าจะ
เปี้ยตูดพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยว อืมพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องเปี้ยตูดเปี้ยตูด
มันต้องมีทางเข้า
นั่งดีๆเออนั่งลงนั่งลง นั่งลงเออนั่งดีๆแน่ยังอีก ไม่ต้องเลย
เอ้ยตรงนี้ต้องมีแน่นอนสมบัติ
อืม